สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอนำคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตอาสาพัฒนาค่ะกับทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง นะคะทางคลื่นหน้าปัด เอ เอ็ม เจ็ดร้อยห้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ เมกะเฮิรตซ์รวมถึงการติดตามรับฟังทางระบบออนไลน์โดยมีดิฉันสุปรยาสุวรรณชื่นทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะคะวันนี้กับเรื่องราววันสำคัญกับโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวค่ะซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะซึ่งในเรื่องของสายใยรักแห่งครอบครัวเป็นโครงการในพระราชดำริเมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโดยได้พระราชทานความหมายของโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวไว้ว่าสายใยรักของพ่อแม่และลูกที่อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวและมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันอย่างแยกไม่ออกจะเป็นแค่สายใยรักของแม่กับลูกหรือของพ่อกับลูกก็ไม่ได้เพราะถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปครอบครัวก็จะไม่สมบูรณ์สถาบันครอบครัวจะทำให้เด็กมีสุขภาพกายและใจที่ดีและเมื่อเติบใหญ่เด็กชายและเด็กหญิงเหล่านั้นก็จะเป็นพ่อและแม่ที่ดีของลูกๆในรุ่นต่อๆไปเป็นวัฏจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดดังนั้นถ้าได้มีการสนับสนุนให้มีสายใยรักแห่งครอบครัวที่ดีแล้วย่อมเป็นหลักประกันได้ว่าสังคมไทยในอนาคตจะมีแต่เยาวชนที่มีคุณภาพและมีความสามารถที่จะช่วยกันพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าถาวรสืบไปสำหรับโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวนะคะก็จะเน้นส่งเสริมสถาบันครอบครัวให้มีความเข้มแข็งและมั่นคงครอบครัวมีความรักความอบอุ่นโดยสมาชิกในครอบครัวก็จะมีเวลาให้กันและดูแลกันมากขึ้นรวมถึงส่งเสริมให้ทารกกับการดูแลตั้งแต่ในครรภ์จนคลอดและส่งเสริมให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อีกด้วยค่ะและนี่คือในส่วนของประวัติวันสำคัญกับโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวกับรายการจิตอาสาพัฒนาค่ะ